เอาแล้วผมสวัสดีผู้ชมทุกคนครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาของมาส่งเอ่อหน้างานกันนะผมก็เดี๋ยวถอยไปเลยครับผมจะถอยไปเลยไปครับผมวุนวุนถอยไปเลยถอยไปโลดครับผม ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไป <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะผมพูดเล่นนะครับผมก็เดินทางมาเลย โอเคเดี๋ยวแมคโครเอ่อเอาของลงบริเวณตรงนี้แล้วกันนะผมก็ลุยกันเลย แม่ตรึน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 เออผมว่าเราของไปด้านในดีไหม อืมหรือว่าไม่ต้องเออไม่ต้องหรอกเอาตรงนี้ก็ได้ครับผมลงตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหวโอเคผมเดินมาเดินมา เดินมาเดินมามาเดี๋ยวเอาของลงกันเลยผม ก็ อืมเอาลงกันเลยเอาลงกันเลยลงกันเลยแวบ ลงกันเลยครับผมลงกันเลยแทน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  เย้ย เดินไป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  ชื่อโอ้โหแม่ นี่ผมยกมาเลยนะยกลงมาเลยยกลงมาเลยโอ้โหอ๋อต้นไม้ต้นนี้ที่เรามาปลูกนี่หว่ามันโตแล้วนี่หว่า <laughs> มันโตไปยังวะ คือโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง ต้นไม้พวกนี้ที่เรามาปลูกครับผมตอนที่เรามาทำภารกิจเนาะเออจำถ้าถ้ายังจำได้ก็ เอ่อถ้ายังจำได้ก็ดีผม ชื่อโอเคแม่ถ้ายังจำได้ก็ดีผมถ้ายังจำได้ก็ดีนะผมถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยวผมเอาเอาอีนี้ออกก่อนนะเอาเอาตัวอีนี้ออกเอาตัวนี้มาก่อน แม่เดิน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 ลุกลุกลุกโอ้โหเดินเข้าป่ามาแล้วผม เออตรงนี้เป็นป่ามันเดินทะลุได้นะเนี่ยมันเดินทะลุได้นะ โอ้โห ทำงานในป่าแล้วผมทำงานในป่านะเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกก่อนมาอีกก่อนเออขยับมาอีก โอ้โหทำงานในป่าเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้มาผมมา โอเคมาเลยมาเลย อันนี้ไปอันนี้อันนี้เหล็กไปก่อนก็ได้เออเหล็กไปก่อน ยื้อโอ้ระวังระวังระวังฮะอ๋อตูดติดเหรอ อืมตูดติดหรืออะไรติดเนี่ยอ๋อ อ๋อไอ้นี้แหละติดอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยกไม่พ้นอีกอะไรมาเอายกยกแบบนี้พ้นหรือเปล่า ไม่เอา อ๋อไม่พ้นนะผมยกยังไงก็ไม่พ้นนะ อ๋อ มันติดไอ้ต้นนี้ก็ว่าอยู่มันติดต้นนี้ครับผม นะผมมันติดต้นนี้โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ได้ผมเอาอย่างนี้ก็ได้ ชื่ออย่างนี้ก็ถึงอยู่ผมว้ามาดันดันมาดันมาลากมาผม เจ้าแคทนี่มาทำงานในป่าเลยผม ลากมาผมเว้ยโอเคมันน่าจะเป็นกลางวันเนาะมันถึงจะมองเห็นนะครับ โอ้โหเจ้าแคทมาทำงานในป่าผมมาก็ถือว่าดีครับผมนะครับผม ก็ถือว่าดีพอสมควรอยู่ครับปึ๊บ โอ้โหมันสวิงไปไหนไม่ได้เลยนี่ โอ้โหอะไรวะอะไรของพี่แกครับนี้โอเคไม่เป็นไรผมจะดึงลากมาก็แล้วกันเนาะดึงเกาะลากมาก็แล้วกันนะ เอามามาเอาแบบนี้เลยแล้วกันเนาะเออมามานี่มาเนี่ย เออมานี่มานี่เออเออมานี่มานี่เอออย่าไปฝั่งนู้นดิ เออไอ้มานี่เออ ปึ๊บเออ มานี่มานี่เอามันติดต้นไม้อีกแล้วนี่ทุกคน ติดต้นไม้อีกแล้วอ่ะทำไงดีวะ เออมาอยู่มาอยู่เออมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ดิน้องมาฝั่งนี้ดิเออนั่นเออนั่นแหละเออนั่นแหละ อย่างนั้นแหละที่พี่ต้องการไอ้น้องเออนั่นแหละมาแหละมาเลยมานี่มานี่จะอุ้มโอ้อยากอุ้มผมอยากอุ้มมาเลยครับผม ผมอยากอุ้มมาเลยครับนี่ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วผมก็เริ่มเช้าแล้วนะ โอ้ก็เจ้าแคทมาทำงานในป่าเลยผม เอออย่างนี้แหละแมวยักษ์มันต้องเออเหมาะสำหรับในป่าผมงานในป่านะเอากระเด็นไปที่เดิมอีกเออเอาเอาไปมึงไป เออเอา เออเอากระเด็นไปที่เดิมอีกเออ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าชนต้นไม้เดี๋ยวลูกพี่ มานี่มานี่มานี่ไอ้น้องมานี่เออมานี่เออ มานี่ โอ้ยอย่างมาเนี้ย ก็ขอไปทุกคนนั้นด้วยนะผม <laughs> ถ้ามันจะมาช้าขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมเอาไปออกไปฝั่งนู้นดีกว่าแล้วก็ขยับรถเอ่อรถรถลากออกเนาะ ขยับเทรลเลอร์ออกครับผม เออขยับเอขยับไปเงี้ยขยับรถออกเออขยับออกไปดิ อู้ แล้วก็ออกมาที่โล่งๆเออง่ายจะตายครับผม เออเนี่ยง่ายจะตายครับเออเบรกไว้ตรงนี้โอเคแล้วทีนี้ก็ขยับรถออกมาโล่งๆครับผม โล่งๆโล่งๆเลยครับผมเออตึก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 โล่งๆโล่งๆเลยนะเนี่ยเออขยับมา ไม่ โอเคนี่ผมเออนี่แหละ แม่โอเค ครับผมแล้วก็เอาอันนี้เอาเหล็กตัวเฮดมาฝั่งนี้ผมเอาเหล็กตัวเฮดมาฝั่งนี้นะครับผม ชื่อเอาเหล็กตัวเฮดมาฝั่งนี้เอาเหล็กตัวเฮดมาฝั่งนี้เอ้ยมันจะไปชนทำไมเนี่ยถอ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 ย ยื้อด้านหลังก็ชนอีกโอ้ยหนอพื้นที่แคบมากผมโอ้โห แล้วจะกระเด็นไปฝั่งนู้นทำไมเนี่ย จะกระเด็นไปทำไมแล้วมันจะหันหลังทำไมโอ้ยหนอ โอ้ยโอเคโอเคหันก็หันแต่ว่าเออมาเดินไปเรื่อยๆผม <laughs> จะหันทำไมโอ้ยเอาจะชนทำไมเนี่ย ผมเนี่ยแหละบังคับชนโอเคผมเราก็จะดึงไปผมเอออ่ะ โอ้โหเออ ไปผม มันก็จะดูน่าเบื่อนิดนึงครับผมแต่ว่าผมมันดีผม <laughs> ผมมันดีผมมันดีมานี่มานี่หนู โอเคเออ แหมมันไม่มาอ่ะมันมันไม่มาว่ะเออเออนั่นแหละ ถ้ามันดึงมาปุ๊บดึงมาแบบดึงมาเลยนะมันจะดีมากเลยผมมันจะดึงมาแบบ เออโอเคโอเคเดินเดินเอาผมเดินเอานะ แหมตัวเดินนี่มันจะไม่เหมือนใครผมตัวเดินมันจะไม่เหมือนใครนะเออกดมา มันอย่ากดให้มันกระเด้งไปฝั่งนู้นอ่ะเอ้ย จือเออนั่นแหละนั่นแหละกระเด็นมาแล้วเอ้ยอย่างนี้แหละที่สังคมต้องการนะผม อย่างนี้เลยผมอย่างนี้เลยทะลุมงกีนี่โคตรเกลียดครับผม จะทะลุทำไมผมทะลุมงกีโอ้โหโอเคผมเราก็จะเดินไปผมตึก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 เดินไปเดินไปเดินไป เดินไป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 นะผมเดินดันไปเลย เดี๋ยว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 ผมเดินไปเลยผมเดินดันมาเลยนะ เดินดัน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 มาเลยเดินดันเอาหลุดไปแล้วหนึ่งครับผม หลุดไปแล้วหนึ่งหลุดไปแล้วหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดินดันใหม่เดินดันใหม่โอเค ไม่เอออันนี้เข้าไปอันนี้เข้าไป ไม่โอเคดึงเข้ามาเออดึงมาช้ามากครับทุกคนครับ ไม่ดันไปเออ โอเคผมเดินดันนะผมเดินดันนี่เป็นแรงอ่ะเออมัน เป็นอะไรที่มีอ่าเป็นอะไรที่แรงเยอะมากผมแรงตัวเดินเนี่ยเออแต่ว่าแต่ว่าแม่งเวลาขึ้นเนินเวลารถติดโอ้โห โคตรน่าเกลียดอ่ะแทบไม่มีแรงอะไรเลย จื้อโอเค บางทีมันก็เออแรงเยอะเกินเหนือธรรมชาติผมบางทีมันก็ไม่มีแรงเหนือธรรมชาติมากเลย โอ้โหอะไรของพี่เอ้ยอย่าทำตกสระนะเอาขึ้นไม่ได้นะ นี่โอเคผมปั๊บโอเค ผมจะลองอุ้มดิผมอยากอุ้มมันมากเลย <laughs> ผมอยากอุ้มมันมากเลยครับผม โอเคเออดันไป ดันไปเออดันไปครับผม ดันไปผมดันไปเอออ่าดันไปเออ ดันไปดันไปเออนั่นแหละอีจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วเอออ๋อจะเข้าแล้วโอเคผม เข้าแล้วหนึ่งครับผมเข้าแล้วหนึ่งนะทีนี้ผมก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไป เอออุ้มไปเอออ๋ออุ้มไม่ได้ <laughs> อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้นะเออไปพวกเองสองคนอะไป ชื่อไปเออทำไมดันไม่ไปวะโอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค้ำบิดก่อนค้ำบิดก่อนเออเดินมาฝั่งนี้เออโอเค นะผมมันอ่ามันต้องค้ำบิดครับผมมันถึงจะไวนะถ้าถ้าถ้าบิดธรรมดาบิดแบบเนี้ยมันจะช้าผมมันจะช้านะ ค้ำบิดมันจะไวครับผมเออเอาจะอุ้มไปเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะลุบุกี้ทำไมเนี่ย เออนั่นแหละไปไปไปเออที่จริงเราต้องเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อนนะเนี่ย <laughs> เราไอ้ตัวอ่าเหล็กเข้าไปก่อนมันก็เลยยากเลยเลย โอ้โหไงดีวะอุ้มก็อุ้มก็อุ้มไม่ได้ โอเคโอเคผมจะยกข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่ไหวว่ะมันมันทำยากผมมันทำยากนะ เอากดดิ อ๋อเราต้องเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อนนะไม่งั้นมันจะทำยากผมมันทำยากแบบนี้นะ เนี่ยปื๊บวางลงปึ้งนะผมเนี่ยทีนี้ก็ดันเข้าผมป้าโอเค โอเคเรียบร้อยผมเรียบร้อยนะเราอัดได้กี่นาทีแล้วอ๋อเก้านาทีแล้ว <laughs> โอ้โห คลิปคลิปนี้เอ่อนานพอสมควรแล้วผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ดูการเปลี่ยนแปลงมันนิดนึงครับผมสักสิบนาทีแล้วกันเนาะอืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทำอะไรเนี่ยพี่โอ้โหยกลงโอ้โห โอ้โหมันกันแน่นอนนะผมคลิปหน้านะโอ้โห ยอดเลย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม